ผมในฐานะนายสรรเสริญโต้บายหรือว่าน้องโชเล่นะครับสมาชิกหมู่7ได้คุยกับท่านพงศักดิ์แสงจันทร์ได้คุยกับท่านเสน่ห์วิชัยดิษฐ์ว่าเราจะขับเคลื่อนสนับสนุน กลุ่มสร้างอาชีพได้อย่างไรบ้างนะครับไปปรึกษากันนะครับ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องสมาชิกนะครับทุกท่าน วันนี้นะครับขอขอบคุณท่านนายกขอขอบคุณท่านดร.โอภาสพิมพานะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านนายกพงศักดิ์แสงจันทร์นะครับเข้าสู่พิธีเปิดนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ
เชิญแล้ว
เรียนเชิญครับ
แล้วท่านไม่ต้องคิดเลยว่า กลุ่มเลี้ยงโคตำบลมะขามเตี้ยหรือกลุ่มเลี้ยงโคจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะสูญหายไปเพราะผมจดทะเบียนวิสาหกิจ ชุมชน แล้วก็เป็นตัวแทน ของตำบลมะขามเตี้ยไปจดกลุ่มเลี้ยงโคไว้กับจังหวัดแล้วนะครับคือจริงๆแล้วนะครับการทำงานกลุ่มเนี่ย ที่เราขาดอยู่อย่างเดียวนะครับ คือการความต่อเนื่องนะครับที่ผมทำมานะครับผมบอกได้ว่า ในระยะเวลา 13 ปีเนี่ยนะครับตอนนี้ถ้าว่ากลุ่มมีการฟื้นฟูขึ้นมาจากนี้ทางประธานกลุ่มก็มีการตั้ง ประธานรองประธานเลขาเหรัญญิกของกลุ่มให้มันถูกต้องแล้วก็ไป นะครับให้เกิดประโยชน์กับสมาชิกกลุ่มเลี้ยงโคผมว่าท่านมาด้วยความยินดีถึงดร.โอภาสนะครับถึงจะไปอยู่ชัยยาผมก็คิดว่าในเรื่องข้อมูลข่าวสารและเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้บางทีท่านไม่ได้ลงมาด้วยตัวเองนะครับเดี๋ยวนี้เรายกโทรศัพท์เดียวสามารถที่จะสื่อสารและเข้าทำความเข้าใจในการขับเคลื่อนได้นะครับก็ ขอ ขอบคุณนะครับสมาชิกที่เลี้ยงวัวแล้วก็ มีความตั้งใจจะพัฒนากลุ่มไปในเป้าหมายเดียวกันเราเลยจึงต้องมารวมกลุ่มแต่ถ้าว่าท่านไม่คิดว่าเลี้ยงวัวแล้ว เป็นหลักสำคัญและมีเป้าหมายเดียวกันเนี่ยท่านก็ไม่ต้องเข้ากลุ่มนะครับต่างคนต่างเลี้ยงต่างคนต่างเลี้ยงต่างคนต่างอยู่แต่ถามว่าอำนาจในการต่อรองที่จะได้มามันก็น้อยถ้าเราทำเป็นกลุ่มนะครับผมถือว่าเรา มีอะไรดีๆที่จะเกิดขึ้นกับกลุ่มชื่อเสียงที่จะทำให้นะครับในโดยเฉพาะชุมชนโดยเฉพาะในกลุ่มเนี่ยเราต้องมีความรักมีความสมานสามัคคีกันนะครับก็ผมก็ขอให้กลุ่มเลี้ยงโคนะครับ ของเราเนี่ยนะครับมีการขับเคลื่อนแล้วก็เดินไป ตอบโจทย์ ของสมาชิกกลุ่มเลี้ยงโคได้ มีความเจริญยิ่งขึ้นนะครับขอขอบคุณครับ
ครับก็เรียนนะครับท่านดร.โอภาสพิมพาท่านนายกพงศักดิ์แสงจันทร์ และก็พี่น้องนะครับสมาชิกกลุ่มทุกคนนะครับกลุ่ม เลี้ยงโคเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ของตำบลมะขามเตี้ยของเรานะครับ ก็วันนี้ผมดีใจมากครับก็เป็น ที่ได้มาเป็นประธานเปิด การประชุมอบรมนะครับกิจกรรมส่งเสริม การเลี้ยงโคนะครับ ก็มาคำเดียวของผมเองก็นึกน้อยใจนะครับนึกน้อยใจว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเดินกันแข็งแรงนะครับเราเดินกันตั้งแต่ สมัยนั้นนะครับมีอธิบดีนะครับ ลงมาดูงานอธิบดีลงมาส่งเสริมเราได้งบประมาณต่างๆก็พอสมควรนะครับ และทำให้พวกเราจากวัวตัวเล็กๆนะครับ มาเป็นวัวตัวเยอะๆจากวัวตัวละ 5,000 มาเป็นวัวตัวละ 30,000 50,000 แสนนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่ได้นักกิจเพราะบางคนมีกำลังก็ไปซื้อมาแต่พวกเรากลุ่มของเราเนี่ยเราทำกันมาอย่างเข้มแข็ง ก็จะมีท่านดร.โอภาสมีดร.โชคพลนะครับ เข้ามาเป็น วิทยากรให้เราเข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้กับพวกเรา ในรายได้เรื่องไม่ว่าการถ้าเรามาห้าการทำไม่ได้คือการจะเข้ามาเราไม่เคยคาดขั้นตอน ต้องมาทำให้เป็นปัจจุบันได้ก่อนครับเพราะการที่เราจะเขียน โครงการของงบประมาณรัฐเนี่ยมันต้องมีหลักการอะไรให้พวกในใจให้มันชัดเจนนะครับถ้าไม่ชัดเจนเนี่ยทำไม่ได้ ฉะนั้นกลุ่มเราต้องมีความชัดเจนว่าตอนนี้เรามีกลุ่มมีสมาชิกกี่มีสมาชิกกี่คน มีเงินอยู่เท่าไรมีกำลัง ผลิตอยู่เท่าไรมีโคกี่ตัวครับต้องเขียนให้ชัดเจนพอเวลาเราของงบประมาณเราก็เรื่องอะไรเลย ครับวันนี้ผมก็ขอบคุณ พี่น้องสมาชิกทุกคนนะครับเดี๋ยวมีได้ท่านดร.ก็อยู่กับเรามาตลอดนะครับตั้งแต่เริ่มตั้งกลุ่มตั้งแต่ไม่ได้จดเป็นวิสาหกิจชุมชน จดแล้วท่านก็ไม่เคยทิ้งพวกเรานะครับปัจจุบันนี้ท่าน ก็ยังเนี่ยยังเลี้ยงโคยังเลี้ยงได้อยู่ครับท่านจะไปอยู่ที่ชยาครับชยาก็มีโคก็คือครึ่งร้อยอยู่ครึ่งร้อยอยู่ทำตรงนี้ดังนั้นประสบการณ์ของท่านเนี่ยไม่เคยทิ้งพวกเราไม่เคยได้นะก็ได้ไปไหนพอนะครับให้การอบรมของเราเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเป็นไปด้วยความสมบูรณ์แบบนะครับขอบคุณครับขอบคุณการอบรมครับครับต่อไปครับเชิญกัน
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี่คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับ ใช้ให้วิชาสู่สังคม
โดยเฉพาะท่าน พงศักดิ์แสงจันทร์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะขามเตี้ยนะครับ ท่านเสน่ห์วิชัยดิษฐ์รองนายกองค์การบริหารส่วน ตำบลนะครับ แล้วก็สมาชิกนะครับซึ่งหลายท่านผมก็คือบรรยากาศวันนี้ผมคุยกับรองเสน่ห์ให้มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติอย่างเป็นทางการ ดังนั้นผมก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งนะไม่ถือว่าเป็นการบรรยาย ไม่ใช่การบรรยาย <laughs> นะสรรเสริญเพราะว่า หลายๆคนพอพูดถึงว่ามาบรรยายเนี่ย ก็จะคิดถึงภาพต้องสายสไลด์ปุ๊บผมก็จะพูดไปละ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงทางสมาชิกก็นั่งฟังจบหนุนเกือบเที่ยง กว่าจะได้ถามลึกบางทีไม่ได้ถามกลับไปบ้านคาใจนอนไม่หลับโอ้ยไปนั่งฟังสิ่งที่อยากได้ก็ไม่ได้ดังใจ สิ่งที่ได้ฟังมามันก็เรื่องเดิมอะ20 ปีที่รู้จักกันก็พูดเรื่องเดิมอะนะ ดังนั้นมาวันนี้เนี่ยนะบางฉิมเรารู้จักกันมาตั้งแต่ปี 47 48 นะครับตั้งแต่นายกอบตเลี้ยงวัวอยู่ด้วยกันนั่นแหละนะครับ ตอนนั้นเราไปจดทะเบียนกลุ่มเราก็มาตั้งเวทีอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าบ้านท่านนายกนะ ขึ้นเวทีร้องเพลงกันสนุกสนานด้วยความเป็นกลุ่มที่ชัดเจนตอนนั้นที่บันเทิงยังไม่เกษียณนะครับ ดังนั้นก็จำได้ว่ามันก็15-16 ปีมาแล้ว ในกลุ่มเราเนี่ย มีประธานกันเปลี่ยนมา4 คนไหมท่านที่ผม3 คน เท่าที่ใช่ไหมตั้งแต่นายกมา แล้วก็ผู้ใหญ่เลิศ แล้วก็มาบังฉิมนะ ตอนนี้บังฉิมเป็นประธานนะ ใช่ไหม ครับ ก็ประมาณ3 คนแต่ละคนก็อยู่ยาวนานต่างกันไป มีครั้งหนึ่งที่เราพยายามจะดันกลุ่มเราเนี่ย ไปเป็นเรื่องของสหกรณ์จากกลุ่มวิสาหกิจนะไปถึงขั้นเป็นสหกรณ์ โดยความ ร่วมมือของอำเภอต่างๆและก็จังหวัดต่างๆในภาคใต้ทั้งหมดเพื่อที่เรามีเป้าหมายว่าเราจะมีตลาดเองมีโรงแปรรูปเองไม่เรียกโรงเชือดนะถ้าพูดโรงเชือดคนเลี้ยงวัวสะกิดใจว่ากูเลี้ยงวัวกูรักวัวถ้าพูดฆ่าวัวแล้วเมื่อไหร่ไม่ค่อย happy เท่าไหร่แต่บอกโรงแปรรูปรับได้ โรงแปรรูปกับโรงฆ่านี่มันรู้สึกความรู้สึกต่างกันจริงๆเขาก็เลยมาเรียกว่าโรงแปรรูปแปรรูปเนื้อ ทีนี้ วันนั้นเนี่ยนะครับวันที่เราคุยกันตอนแรกก็คือมีเป้าหมายอย่างนี้แหละว่าเมื่อกลุ่มเราเนี่ยจะมีความเข้มแข็งก็คือมีจำนวนสมาชิกชัดเจนก็ลงทะเบียนกันทุกคนมีชื่อมีรูปสอง จะลดต้นทุนได้ยังไงเราก็มาคุยกันว่าเอาตั้งแต่ใบปาล์มหญ้าเนเปียอาจารย์โสพลก็มาพูดถึงการทำหญ้าหมักนะ ผมก็พูดอาหารข้น
ถึงเวลาหนึ่งเราเองก็รู้แล้วว่าตอนนี้ทุกอย่างมันแพงไปหมด กากปาล์มก็7 บาทจากกิโลละ4 บาท 5 บาทขึ้นมาเรื่อยๆ7 บาทแล้วขนาดเราอยู่ภาคใต้เรายังบอกรับไม่ได้คนภาคอื่นจะไปซื้อกากปาล์มได้ยังไง ส่วนมันสำปะหลังเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับจะถึง10 บาทอยู่แล้วนะครับรีบๆเลยแหละ 9.8 9.9 ไปแล้ว รำข้าว11 บาท กากถั่วเหลืองไม่ต้องพูดถึงเลยยิ่งยูเครนสู้กับ รัสเซียนี่ก็คือปิ๋วเลยเราไปซื้อกากถั่วเหลืองไม่ได้เลยล่ะ แต่ก่อนยัง15 บาทตอนนี้สอบหนึ่งมันถ้ากากถั่วเหลืองคุณภาพดีๆเนี่ยหลายพันละนะครับเหมือนปุ๋ยยูเรียนะใช่ไหมสอบละ700ตอนนี้มันขึ้น 1,500 แล้วนะครับเหมือนกัน กากน้ำตาลก็ตอนนี้จาก10 บาท มาขึ้นเป็น12 บาทอย่างนี้เป็นต้นผมไล่วัตถุดิบแต่ละตัวเนี่ยเราหลับตาเราแทบจะคิดไม่ออกว่าจะเอาอะไรมาเลี้ยงวัวกันแน่ โชคดีบางชินเองก็มีขี้เค้กบ้างนะครับวิ่งไปเอาขี้เค้กเอาไปปาล์มต้นกล้วย ดังนั้นทุกอย่างมันจะบูรณาการที่เราใช้ประสบการณ์นี่แหละมานะครับความเป็นกันเองส่วนหนึ่งในกลุ่มเราเนี่ยวันนี้เรามารื้อฟื้นความเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งความรักความสามัคคีนะครับวันนั้นผมก็เลยจำได้ว่า เราเนี่ยปลุกระดมพวกเราด้วยการที่ว่าให้ตื่นตัวขึ้นมา แล้วก็ท่านรองนายกเสน่ห์เนี่ยร้องเพลงตกใจตื่นของเอกชัย วันนี้เนี่ยในรอบ 15 ปีผมไม่ได้ฟังเพลงนี้มานานนะครับผมก็จะเชิญท่านเสน่ห์มาร้องเดี๋ยวผมจะเปิดดนตรีให้นะแล้วเราจะอัดลง YouTube กันนะครับเพื่อเป็นภาพของว่า กลุ่มเราเนี่ยนะครับมีความเป็นกันเองผมไม่ได้เป็นอาจารย์นะวันนี้ผมมาในนามสมาชิกผู้เลี้ยงวัวแค่นั้นเองนะขอเสียงปรบมือให้ท่านรองนายกเสน่ห์ วิชัยดิษฐ์มาร้องเพลงให้ผมด้วยหนึ่งเพลงนะครับมาเชิญครับ
เสียดายเสียดายต้องใจตื้อเสียดายเสียดายต้องใจตื้อ ไว้ผมปวด ว่านางเอกที่เซ็กมา ที่หนึ่งจอแม่นองและเดินคุย ขอบคุณช่วยรินตักและพัดพา พอพัดเพชรหนึ่งจองเมตตา อานิจจาที่ได้ต้องใจ
ตกใจ
ตื้อ
ได้ตกใจ ได้ตกใจ
มันก็ ตีหนึ่ง ไปเอวขึ้นปกปาดในกลางคืนพรำโพดออดออดกันทั้งคืนแสนสดชื่นอยู่ในห้องเพียงสองใจ ที่เอามือ ลูก ใจแดงมือแหวงลูก พอปันเสร็จ ไม่ ต้องใจตื่นเสียดายเสียดายต้องใจตื่นเสียดายเสียดายต้องใจตื่น
หลับตาฟันต่อจนฝ่าแจ้งไม่ได้แกล้งฟันดีไม่มีฟื้นยิ่งในฟันยังเฝ้าก่อนเราตื่น คืนทั้งคืนคลีคลุกแสนสุขใจ ที่เอามือโลมลูบแล้วจูบน้องเราทั้งสองล่อนจอนไม่ใส่ร้าย แสนสุขใจจริงนะเอกชัย พอได้ยินเสียงก้อยตกใจตื่น เสียดายเสียดายตกใจตื่น เสียดายเสียดายตกใจตื่น
เข้มแข็งทุกคน เมื่อวานเนี่ยมันติด ผมไปจับวัวล้มให้เด็กดู วัวน้ำหนัก250กิโลจะตอนเราบอกว่าการล้มวัวมีอยู่2วิธีหนึ่งคือล้มด้วยคน2ใช้เชือก เราก็โชว์ออฟว่าเราเนี่ย จับวัวล้มมาไหนแต่ไรใช่ไหมพอจับพืชมันวัวมันไม่ล้มแต่เราล้ม <laughs> เราก็มาคิดว่าโอ้ถึงเวลานี้มันไม่ใช่เวลาเราแล้ว อายุ54แล้วนะปีนี้ก็เลยว่า มันต้องดูตัวเองด้วย เราก็คือแต่ใจยังให้นะทุกคนเนี่ยนั่งมาวันนี้เราทุกคนมีใจหมดนะครับอ้าว เมื่อท่านนายกได้พูดไปแล้วว่าการที่เราจะเริ่มกลุ่มแล้วทางอบต.จะมีเงินสนับสนุนกลุ่มทางปศุสัตว์จังหวัดจะมีวัคซีนมียามีหญ้าแห้งในช่วงแล้ง โดยการประสานงานของประธานก็ดีหรือหมอทอนนี้กับ ปศุสัตว์อำเภออยู่ก็ดีเนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีตัวตนพวกเราฟื้นขึ้นมาถึงเอาเพลงตกใจตื่นเนี่ยมาฟื้น
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าไป
ครับที่ข้างหน้าก็ได้ครับ จากวัวกิโล90กว่าบาทตอนนี้มันราคาวัวก็ลงอีกแล้ว มา80 บาททั้งที่วัวก็ไม่ค่อยมีแต่มันก็เป็นอย่างนี้ขึ้นขึ้นลงลง สรุปสุดท้ายว่า ตลาดไม่ได้เป็นของเราเราก็ไม่รู้ตลาด อย่างคนเลี้ยงวัวนี่ก็บอกว่าเคยมีพ่อค้าล่ะ 2-3 คน
ธรรมดา
แต่ถึงเวลาหนึ่ง ช่วงโควิดคนกินเนื้อน้อยลง เราก็ขายวัวได้น้อยลงด้วยแต่เราอยากมีอย่างนี้อันนี้ความคิดผมนะที่ผมทำมาตลอดก็คือว่าทำไมเราไม่มีโรงเชือดสักโรงหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็มีร้านขายเนื้อสัก 4-5 ร้าน อยู่พุนพินสักร้านอยู่บ้านดอนสักร้าน แล้วก็เราก็มาทำปิ้งย่างโดยเฉพาะโซนที่มีสถาบันการศึกษาอย่างนี้นะเด็กๆมันกินแหละเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่ไม่ได้เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะ กินเนื้อโดยเฉพาะเนื้อวากิวเนื้อวัวขุนดีๆแล้วก็มีลายนิดๆหน่อยๆนี่นะ มันขายได้จะพูดว่าสเต็กก็ไม่ใช่สเต็กขอให้ได้ปิ้งย่างดังนั้น คือถ้าเราถึงตรงนั้นถึงคนกินเนี่ยมันจะสร้าง story ได้แต่ตอนนี้เราสร้างยังไงวัวเราก็ยังไปอยู่ที่ไหนไม่รู้สุดท้ายคนกินวัวก็ไม่รู้ว่าวัวเราใช่ไหม มันจะสร้าง story ไปเพื่ออะไรได้แต่สตอแต่รี่ไม่มีนะครับ ก็เลยว่าเราก็สร้างความคิดอยู่นี้ตลอดนะครับดังนั้นวันนี้ผมก็โยนคำถามกลับมาสมาชิกเราว่า เรามีทำเนียบมีรายชื่อสมาชิกอยู่แต่อาจจะไม่ใช่ตัวจริงเพราะบางคนก็เลิกไปแล้ว บางคนก็ประชุม 4-5 ครั้งก็ไม่มาเลยอย่างนี้ก็มีใช่ไหมพอไม่มาหลายๆครั้งก็ถือว่าไม่มีส่วนร่วมพอไปที่บ้านก็ไม่มีวัวแล้วก็มีแต่ถ้ามีวัวก็ยังดึงกลับมาได้อย่างเงี้ย สองพอมีสมาชิกแล้ว การประชุมแต่ละเดือนเนี่ย เราทำได้ไหมนะถึงแม้ว่าช่วงนี้โควิดมันซาเราก็ประชุมนะประชุมนั่งห่างๆกันให้มันกิจจดบันทึกได้ ตัวอย่างกลุ่มนาสารนี่นะ วัวอาจจะไม่เยอะแต่เขามีเงินหมุนเวียนอยู่หลายล้านนะ เงิน กองทุนสัจจะ สมาชิกมายืมไปให้ดอกเบี้ยถูกๆมาหมุนเงินได้กำไรสมาชิกก็อยู่ได้แล้วทุกคนมีสัจจะต่อกัน พึ่งพาอาศัยกันอยู่จำนวน37คน จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นกลุ่มเลี้ยงวัวอยู่นะแต่วัวอาจจะไม่มีเยอะ บางคนไม่เลี้ยงวัวแต่ก็อยู่ในกลุ่มแต่เวลาคุยเรื่องวัวก็คุยได้อยู่ <laughs> แต่ว่ามีใจอยู่ที่ใจนะครับ เมื่อพูดเงินคน นโยบายพื้นที่สนับสนุน อบต.แน่นอนนายกท่านเป็นคนเลี้ยงวัวพวกเราอยู่พวกเราก็เข้าใจอยู่แล้วรองนายกก็อยู่กับเราดังนั้น งบประมาณอาจจะไม่เยอะ แต่เมื่อโครงการ ล้าน ละ ร้อยร้อยละล้าน ร้อยล้านละร้อยนะไม่ใช่ร้อยละล้าน <laughs> ดอกเบี้ย ล้านละร้อย หรือกองทุนตำบลใช่ไหมทุกวันนี้มันมีโครงการหลายๆส่วนออกมา เราต้องมีตัวแทนที่อยู่ใกล้เรื่องนโยบายแต่ถ้าพวกเราเลี้ยงวัวเนี่ยถามจริงๆคนเลี้ยงวัวเหนื่อยไหมตั้งแต่เช้าจนเย็นถ้าเลี้ยงวัวยิ่ง 30-40 ตัวไปแล้วนี่นะจะไปติดตามเรื่องว่ามีกองทุนโน้นกองทุนนี้งบโน้นไม่รู้เรื่องหรอกถึงเปิด YouTube ว่าเหนื่อยกูฟังเพลงดีกว่า <laughs> เครียด มันก็ตามไม่ทัน ทีนี้คนที่จะตามทันก็คือประธานกลุ่มหรืออาจจะเป็นทางอบต.ประชุมทางปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดก็แจ้งมามันก็จะได้อยู่บ้าง เนี่ยคือแต่ละกลุ่มที่ติดตามทีนี้ แล้วการอบรมผสมอาหารเนี่ย มันก็เป็นเรื่องธรรมดาละ หลายคนก็ทำมาผมก็พูดมานาน อัตราส่วน โยนมาที่ทางเราบอกว่าขอให้มันมีของเถอะอัตราส่วนแล้วก็มาว่าก็ไปลง YouTube ถ้ามันยาวไปผมก็จะตัดเป็นหลายๆช่วงไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับแม้กระทั่งท่านนายกพูดรองนายกพูดเมื่อกี้น้องสรรเสริญพูดใช่ไหม มันก็จะเป็นคลิปหนึ่งที่พูดถึงแนวคิดของกลุ่มนโยบายของอบต.มะขามเตี้ย กับกลุ่มเกษตรกรที่มีแนวคิดตรงกันนะครับ โอเค ถ้า ผมถามคำถามแรกกลุ่มเราจะฟื้นตัวเนี่ย เราจะมีเป้าหมายกลุ่มอย่างไร คนละ คำตอบผมเป็นคนถามนะตอนนี้ไม่ใช่เขาถามผม ผมจะถามแต่ละท่านว่าถ้าฟื้นตัวแล้วท่านอยากได้อะไรที่มันเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ใช่ไหม เอาถามประธานก่อน ประพันธ์โต๊ะใบนะครับ
มันมาตีเรานี่450 โลแต่ความจริงของเรา800เนี่ยมันทำยังไงนะครับให้มันมีความเป็นธรรมให้เกิดความเป็นธรรมเกิดขึ้นในกลุ่มของเรา มันจะมีกำลังใจกับพวกเราช่างไหมเอาช่างถ้าผมถามเพื่อนที่อีสานนะเพื่อนบอกว่าโอ้ยมันไปซื้อแม้แต่ซื้อลูกวัวโครงเนี่ยมันก็ราคาเท่ากับ วัวขุนแต่ของเราก็ ทำไม่ได้500มันก็ไม่ให้มันจาก90มันก็ให้เราแค่80แบบเนี้ย ทำอย่างไรพวกเราจะต้องรวมตัวกันอย่างไรครับ
ต้องการราคามาตรฐาน
มาตรฐานครับคือทุกคนจะได้มีกำลังใจ
อาถามสมาชิกเราถามหมอทอนนะเวลาเราไปซื้อวัวมาเข้าขุนลูกวัวเนี่ย ตกลงถ้าเฉลี่ยแล้วมันราคาประมาณกี่บาทเทียบกับวัวขุนวัวขุนสมมติ90นะถ้าซื้อลูกวัวมาตัวหนึ่งสัก 30,000 20,000 เราไปชั่งน้ำหนักเนี่ยมันตกกิโลเท่าไหร่ หลายคนบอกว่า ลูกวัวที่ซื้อเข้ามาขุนเนี่ย
แพงกว่า
แพงกว่า
ผมถามเพื่อนที่อีสาน
จะตกประมาณ110 ถึง 120 บาท ถ้าชั่งน้ำหนักดังนั้นว่า และหลายคนในกลุ่มสมาชิกเราตอนนี้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยกูจะเลี้ยงวัวขุนไปทำไมว่าอาหารก็แพงแพงแถมต้องมาเลี้ยงอยู่ 6-7 เดือนบางทีฟาดไปเป็นปีนู่นก็จะได้ขายกูก็ขายลูกวัวแล้ว ใช่ไหม
บอกแกเลยแกบอกทำอะไรไม่ได้ ครับ
คือล่ามก็อย่าไปล่ามตากแดดอ่ะแล้วก็อย่าทรมานมันนะอย่าให้เป็นว่า ทหารเนี่ยก่อนออกศึกสงครามทำไมต้องฝึกใช่ไหม เพื่อไม่ให้ตายแต่ถ้าใครไม่ได้ฝึกทักษะไม่ตายเพราะว่ามีทักษะก็ฝึกการฝึกเนี่ยมันทรมานไหม
เอาตัวรอดได้
มันทรมานวัวเนี่ยถ้าเราไม่ฝึกมันเนี่ย มันก็จะทำให้คนเลี้ยงตาย เพราะมันต้องเอาใจมันเรื่อยๆแต่ถ้าเราฝึก มันก็ทำให้คนเลี้ยงเนี่ยสบายแต่ฝึกทรมานไหมทรมานหลายคนบอกว่าตอนสมัยผมพูดถึงเรื่องการเอาใบปาล์มมาเลี้ยงวัวสมัยใหม่ๆจารย์มันไม่กิน เราก็บอกว่าเอาเข้าคอกมัดให้มันยืนอยู่ตรงคอกแล้วก็อย่าเอาหญ้าให้กินเอาใบปาล์มให้กิน เสร็จแล้วบอกอาจารย์ทรมานวัวอย่าเรียกทรมานอย่าเรียกบังคับ ฝึก
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรื่องปราชญ์วิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์